ผมจะมาปั่นคนในแอป Litmatch นะครับแต่ผมจะกดแบบสุ่มโทร แล้วผมก็จะเปิดเสียงนี่นะครับทุกคน ใช้เสียงใช้เสียง
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม สวัสดีครับ
เหรอครับ
อ๋อ
เฮ้ย คุย
เฮ้ย มึงด่าอะไรวะ
คำเตือน
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กๆน้องๆหนูที่ดูอยู่ และอายุต่ำกว่าสองเดือน โปรดสอบถามญาติพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกๆคนในบ้านก่อนที่จะมารับชม สร้างมาเพื่อความบันเทิงและสนุกสนานเท่านั้น
กดซับให้กูด้วย
วันนี้ผมจะมาปั่นคนในแอป Litmatch นะครับ แอป Litmatch นะครับ มันเป็นแอปแบบว่าหาเพื่อนนะครับ สุ่มแชทสุ่มโทรแบบคุยอะไรกันอย่างเงี้ย ก็คือแอปเนี้ยผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับทุกคน ผมเพิ่งโหลดมานะ เดี๋ยวผมจะกดแบบสุ่มโทร แล้วผมก็จะเปิดเสียงนี่นะครับทุกคน เป็นเสียงของ ลุงแจ็คนะครับ
เฮ้ย
นี่ลุงคนเนี้ย ท่านศาสดา นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ
ใช้เสียงใช้เสียง
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบหมีนะครับ
ใช้เสียงใช้เสียง
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ผมจะเปิด ผมจะเปิดเสียงเนี้ยแบบจ่อลำโพงเนี้ย พอโทรคุย หาคนในการสุ่มโทรในแอปนะครับ
ทั้งวันเลยวันเนี้ย
ทุกคนครับแอปนี้ผมยังไม่เคยใช้ไง ผมก็เลยลองกดสุ่มโทรไปก่อน เหลือสามครั้ง ก็คือถ้าแบบโหลดมาใหม่ๆอ่ะมันจะมีห้าครั้งครับคนให้แบบกดสุ่มโทรแบบฟรีนะ แต่ไม่รู้ว่าถ้าแบบ ถ้าสามครั้งเนี้ยหมดเนี่ยไม่รู้ว่าจะเสียตังค์หรือเปล่านะ คือผมยังไม่เคยใช้ไงก็เลยแบบลองกดไปจะเหลือสามครั้งเลยนะครับ จากห้าครั้งเผลอกดไปสองครั้งไง โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ
One hour later.
ทุกคนผมจะเริ่มโทรเลยนะครับ แต่เป็นสุ่มโทรนะ นี่นะครับ ท่านศาสดาสมาชิกชมรมคนชอบหมีนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาชื่อลุงแจ็คจริงหรือเปล่า ผมเคยได้ยินประวัติเขามาเขาบอกว่าเขาชื่อลุงแจ็คนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มโทรเลย เดี๋ยวรอ คนเข้ามานะครับ คือตอนนี้มันกำลังหาแมทอยู่ กำลังรอแปดคิวประมาณสามนาที
รัดคิวเลย
รัดคิวมันต้องใช้เพชรหรือเปล่า มันต้องใช้เพชร มันต้องเติมไป ลุงแจ็ค ลุงแจ็ค
มึงแจก มาแล้ว
เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว เจอแล้ว เบาๆนะ
เหรอครับ
เบาๆ
เฮ้ย คุย
เฮ้ย มึงด่าอะไรวะ
สวัสดีครับ
เอา แชทสิ้นสุดลงแล้ว มันวางไปทุกคน
หยาบคายกดหยาบคายไหม
หยาบคาย เออ พี่อยู่ดีแม่งวางไปเฉยเลย
ต่อเลย
ไม่เก็บไม่เก็บเปิดมาแม่งแม่งด่าเราเลยเว้ยทุกคน
เออต่อเลย
ต่อเลยนะครับทุกคน ถ้ารัดคิวมันต้องใช้เพชรเราต้องเติม เจ็ดคิวแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไปไป เปิดดิเปิด
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้หญิงผู้ชายไม่รู้ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี
เอามันด่าผม มันบอกอีสัตว์ ลองเป็นลุงโทนี่บ้างไหม
เออ
เออลองลุงโทนี่บ้างดีกว่า
ไอ้หน้าหี
ลุงโทนี่ สุ่มโทรเลยทุกคน อันนี้อันนี้ลุงโทนี่นะ เย็บกระดาษ อันนี้ทำคลิปปั่นเฉยๆเลยครับทุกคนอย่าไปทำตามนะครับ เดี๋ยวแบบจะโดนด่าแบบผมได้
ควย
เฮ้ยมึงด่าอะไรวะ อันนี้ถ้าทำคลิปปั่นเฉยๆนะครับเฮ้ยสุ่มโทรเลยสุ่มโทรเลย ผมจะเปิดก็ต่อเมื่อเราหาคน ที่เราแบบจะคุยไง กำลังหาแมท โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราเจอคนที่จะคุยกับเรานะครับ น่าจะรออีกนานนะ
A few moments later.
โอเคครับทุกคน เมื่อกี้เราสุ่มโทรแบบเป็นเพศชายล้วนเราไม่เจอเลยนะครับ รอแบบ โอ้หลายนาทีอะเกือบสิบกว่านาทีอะเราก็เลยจะลองเปลี่ยนแบบเป็นผู้หญิงบ้าง อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราเจอเราเจอแล้วนะครับ
ครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เอ้ย
ไม่ไม่ไม่ อีกอีกฝ่ายกำลังเชื่อมกำลังเชื่อมต่อนะครับ เน็ตเขาอาจจะไม่ดี
วัยรุ่น
กำลังเชื่อมต่อเน็ตฝั่งฝั่งนู้นกำลังเชื่อมต่อนะครับเนี่ยมันขึ้นว่า เนี่ยตรงนี้ทุกคนอีกฝ่ายกำลังเชื่อมต่อ
ถูหรือเปล่า งานจริง
ฮัลโหล มันกำลังเชื่อมต่อทุกคน เน็ตเขาน่าจะช้า ก็ต้องมารอมันอีกนะเนี่ย
ออก เออออกเลยก็ได้เฮียเสียดาย เวลา
เออ นี่ทุกคนเรามาดู คือ ก็คือถ้าเราโหลดมาใหม่ๆไอ้ตรงสุ่มโทรเนี่ยมันจะเหลือห้าครั้งครับ ก็คือให้เราใช้ฟรี แต่เมื่อเราใช้หมดเนี่ย มันจะเหลือศูนย์ใช่ไหม ถ้าเราจะโทรอีกเนี่ย นี่นะทุกคน สองร้อยสี่สิบเพชรต่ออาทิตย์ อัปเกรดเป็น วี ไอ พี น่าจะเป็นแบบโปรอ่ะ เออ น่าจะน่าต้องเติม
ก็เป็น
เนี่ยทุกคน นี่ สี่ร้อยเพชรนะครับ เท่ากับยี่สิบเก้าบาท หนึ่งพันสองร้อยเพชร มันจะบวกโบนัสให้เราด้วยทุกคน บวกอีกห้าสิบเพชร แปดสิบหกจุดแปดสิบห้าบาท
คือมันหลุดไปยังอ่ะ
ตามนี้ โอ้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเพชรไอ้เหี้ย
Oh my God!
บวกอีกสามสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเพชร โอ้แต่แบบ
กูได้ทั้งวันนะกูบอกเลยเนี่ย
เออ ใช้ใช้ได้วันอ่ะแต่เจ็ดพันห้า ครับทุกคนเราจะมาลองกันในเครื่องของน้องผมมากนะครับ ก็คือเครื่องเพื่อนผมเนี่ย ใช้หมดแล้วนะครับ ในการสุ่มโทรเหลือศูนย์ครั้งแล้ว นี่นะครับ อันนี้เพิ่งโหลดมาเลยนะ เนี่ย Litmatch นะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาเนี่ย มันก็จะให้แบบว่าล็อกอินด้วยเฟซเฟซบุ๊กแล้วก็ Google นะครับ ผมจะกดเป็น Facebook นะ เนี่ยแล้วมันก็จะโหลดเราก็จะได้เลยครับแล้วก็มันจะให้เราสร้างโปรไฟล์นะครับ
เปิด
ผมก็จะใส่เป็นชื่อของผมนะครับ
เปิดเลย
วันเกิด แป๊บนึง
มันเกิดมึงอ่ะแต่แต่ปีตั้งเยอะ
อืม เนี่ยนะครับมันก็จะให้เราใส่เป็นชื่อเล่นวันเกิด แล้วก็เพศนะครับทุกคน พอเรากด confirm เนี่ย มันก็จะไป เอ้ยไม่ใช่ดิ พอเรากด confirm เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยทุกคน มันก็จะขึ้นเป็นคำถามเลือกช่วงอายุของคุณนะครับ
อัน
ผมอายุสิบสาม
ถึงสิบเจ็ดปี
ถึงสิบเจ็ดปีแต่ผมสิบสี่ไงมันให้เลือกแบบสิบสามถึงสิบเจ็ด แล้วก็จะขึ้นมาเป็นรูปโปรไฟล์นะครับก็กด confirm ไปเลยเพราะว่ารูปโปรไฟล์ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ไงทุกคน
เสร็จคุณแน่
แบบ เนี่ยพอโหลดมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยสุ่มโทรมันจะมีทั้งหมดห้าครั้ง แต่รอบเนี้ยผมจะให้เพื่อนผมที่ที่ถือกล้องอยู่เนี่ย จะปั่นนะครับแบบจะใช้เป็นเสียงตัวเองจะไม่ใช้แบบเสียงใน YouTube ไงแบบว่าเฮ้ยมึงเหี้ยเลยอย่างเงี้ยไป
Two thousand years later.
คือรอบเนี้ยเราจะใช้เป็นทั้งเพศชายและเพศหญิงผสมรวมเลย เฮ้ย เจอคนเร็วเจอคนเร็ว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพี่ตาได้อยู่เปล่าฮัลโหลพี่มาลี ฮัลโหลพี่มาลีได้อยู่ป่ะพี่มาลี
พี่มา
ฮัลโหลพี่ตา
พี่มาลีก็มาพี่ตาก็มา
เหรอได้อยู่เปล่า
ว่า
ฮะอะไรนะ อะไรใครเรียกย่า
อะไรอ่ะ
ฮะอะไรใครกินหญ้า
ว่าไม่
ฮะ ฮัลโหลครับ
ว่าไม่ใช่ย่า
ฮัลโหลครับมีใครได้อยู่เปล่าฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลครับมีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล
ไม่ได้ยินครับ
ฮัลโหลครับมีใครได้มีใครอยู่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไอ้เหี้ย ฮัลโหลครับฮัลโหล
ฮัลโหล
มีใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มีครับ
ว่าถ้ามึงคุยกับคนในสายเนี่ยมึงก็พูดแต่คำว่าฮัลโหลฮัลโหลแหละไอ้เหี้ย
<laughs> ปั่นจัด
รอบรอบแรกเราเจอเป็นผู้หญิง รอบแรกเราเจอเป็นผู้หญิงนะครับนะครับ
อ่ะ
สุ่มโทรนะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอีเจอคนเร็ว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เฮ้ยมันยังเงียบทำไมวะ
อีเกิน อุ้ย
เฮ้ยอยู่ในโกดังเหรอ เหรอ เหรอครับ
ใช่ใช่
อะไรวะ
มันอยู่ในโกดัง มันอยู่ในโกดัง
โกดังโรงสีเปล่า เหรอครับไม่ได้ยินผมเปล่า
โกดังบ้านพ่อพี่เหรอ
เป็นพ่อ
เอาเฮ้ยมึงด่าใครวะ
ด่าพ่อกูเลยเหรอไอ้แม่พ่อกูทำงานอยู่ดีๆนะ
Sorry sorry
Sorry
ซ้อแม่มึงอ่ะ
เอ๊ะ
What the fuck? โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ ก็แบบว่ามาปั่นคนก็แบบฮาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็โดนด่าด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ